สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่วงนี้บ้านจูลี่ฝนตกเด้อค่ะ จูลี่เลยบ่ได้ออกไปเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ฝนหยุด ช่วงตอนนี้ฝนหยุด จูลี่ก็เลยว่าสิพาพี่น้องออกเลาะข้างบ้านนี่จักหน่อยเนาะค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ ย้อนแสง ย้อนแสงน้อยนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ เสียงนก ไป เลาะกันบัดนี้ จูลี่สิพามาส่องเบิ่งเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งคามนำมื้อนี้ <laughs> จอบแต่เห็ดอันเดียวนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้น่าจะเป็นเห็ดเผิ้ง น่าจะเป็นช่วงเห็ดเผิ้งขึ้นเนาะค่ะเนาะ แต่บ่ทันได้เห็นแหม จูลี่เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ สรุปแล้วบ่ทันได้มี บ่ทันได้เห็น บ่ทันได้ขึ้น มันเคยขึ้นนำเลาะหมู่นี้เด้อค่ะ จูลี่เลยมาเบิ่ง อีกอย่างหนึ่งทีมงานจูลี่ก็บอกว่า ไปเบิ่งเห็ดให้พี่แหน่ว่าซั่น มันทันได้ขึ้นแล้วไปว่าซั่น ทีมงานก็ได้ จูลี่เลยมาส่องเบิ่ง ตอนนี้ฝนก็เป็นสีรินๆ เด้อค่ะ หว่างหนึ่งหั่น หว่างหนึ่งหั่นออกมา ออกมาฝนหยุดเด้อค่ะ พอย่างมาฮอดหม่องป่าเห็ด ฝนรินมาอีกแล้วค่ะ นี่จูลี่ให้เบิ่ง บ่ทันได้เห็นมีเนาะค่ะเนาะ สิเลยไปเบิ่งเห็ดมันปูหม่องนี้จักหน่อย เบิ่งดูมันขึ้นอีกบ่เนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดเผิ้งหม่องนี้มันบ่ขึ้น ตามมาเลยค่ะ เพราะว่าไหนๆ ก็ได้ออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ไหนๆ ได้ออกมาแล้ว ย่างมาฮอดข้างบ้านนี้แล้ว ไปส่องเบิ่งให้มันอันนั้นซะเนาะพี่น้อง ให้มันแน่ๆ ว่ามันขึ้นหรือบ่ขึ้น ว่ามันมีหรือบ่มีเนาะค่ะ ไปค่ะไป จูลี่สิพาไปเบิ่งเห็ดมันปูเด้อค่ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาละ เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้งคาม บ่ทันได้ขึ้นหว่างหนึ่งหั่นนะ หม่องหว่างหนึ่งหั่นนะ บัดนี้จูลี่สิพาเลยไปเบิ่งเห็ดมันปูค่ะ หม่องมันเคยขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ฮอดหม่องเขาแล้ว เบิ่งดู เบิ่งดู เห็ดมันปูจูลี่ขึ้นอีกบ่ นำหมู่นี่ ดูซิดูซิ ขึ้นให้อีกบ่ ฮอดป่าแล้วเด้อค่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้ ขึ้นอีกอยู่อ่ะ ขึ้นอีกอยู่ค่ะพี่น้องขึ้นอีกอยู่ นี่เด้ เห็ดมันปู นี่ เดี๋ยวยังค่อยตัดขาเนาะค่ะเนาะ ดึงซะก่อนค่ะ โอ้ขึ้นอีกอยู่ค่ะ พอได้กินอยู่นี่ ขึ้นให้พอได้กินอีกอยู่นี่เบิ่งทรงอ่ะ อันนี้ขาค่ะเป็นสีเละๆแล้ว ซุ้มนี่ดอกบัวใหญ่ เอาใส่ตาไว้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวจะค่อยตัดขาเทียเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เก็บให้แล้วก่อน ขึ้นอีกหลายดอกอยู่นี่ หม่องเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หม่องเก่าที่จุลีเคยพามาเก็บ จุลีมาส่องเบิ่งอีกซื่อๆว่า มันสิขึ้นให้อีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ มันก็ขึ้นให้อีกอยู่ได้ล่ะ ว่าไปแล้วก็ได้ FC ลางคน <laughs> เพิ่นเม่นเข้ามาเพิ่นบอกว่า ปีนี้ ป่าเห็ดมันปูจุลี่ปีนี้จุลี่ได้กินเห็ดมันปูหลายเทิงว่าซั่น แม่นอยู่ค่ะปีนี้จุลี่ได้กินเห็ดมันปู หลายเป็น ประวัติการเลยค่ะปีนี้ เห็ดมันปูหลายแท้ๆแม่นบ่น้อบัดนี้ เลยไปพุ่นเห็นอีกอยู่แล้วก็ หม้องนี้ก็เห็นอยู่ กลับมาเอาหม้องนี้ซะก่อน อันนี้เน่าแล้วไปนี่ อันนี้เน่าเด้อค่ะเด้อ ดอกเน่าได้เครื่องได้น้อยเดียว โอ้ย เห็นบ่ชัด ปาดติโธ มันขึ้นอีกอยู่นี่ มันขึ้นอีกอยู่ได้นี่แม่ หลายดอกเติบ นี่ ซุมนี้ดอกบ่ใหญ่แล้วค่ะ ดอกน้อยๆ แต่แฮ่งงามอยู่ เลยไปทางพุ้นอีก อันนี้บ่เอาดอก เอา เกิดใหม่ เอา หลายเติบ นี่ อันนี้ขาใส่ได้บุบุนี่ เบิ่งก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เก็บซะก่อนค่ะ เก็บซะก่อน เดี๋ยวจั่งว่ากัน <laughs> อุ้ย หลายดอกเติบ <laughs> โอ้ น้อยๆ นี่เอาถิ่ม โอ้ ดอกนี้ใหญ่อยู่ ดอกนี้งามอยู่ค่ะ ดอกนี้งามเติบ ดอกนี้งามเติบ อันนี้ เอ้า หลายดอกอยู่ ว่าไปแล้วก็ได้ นี่ นี่ใส่ได้บ่นี่ เอ้า ดอกนี้เป็นสีเน่าๆ อยู่ค่ะนี่ อ่ะ เดี๋ยวจูลี่ตัดขา เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกเทื่อนึง เก็บซะก่อน โอ้ หลายดอกอยู่ว่ะ ดีว่าเลยมาเบิ่งเด้นี่ ดีว่าเลยมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เก็บแม่นบ่เลยมาเบิ่ง โอ้ นี่น้อยๆ นึง เอา จ่งไว้ เดี๋ยวไปหันเห็นอีก ดอกหนึ่งอยู่ เดี๋ยวจูลี่สิอ้อมอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ย่านเหยียบบ่แม่นหยังดอก โอ้ย พุดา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  ไอ้ยะ ห้วย <laughs> มันยังลักขึ้นอยู่เด้อนี่แม่ นี่ อันนี้ดอกงามอยู่ค่ะนี่ <laughs> โอ้ย เอาเห็นบ่ เอา <laughs> นี่ โอ้ย อยู่ข้างล่างก็มีค่ะ นี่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  ได้บ่นี่ได้บ่ ได้บ่เนาะนี่เนาะ เอา พอได้อยู่ดอก ตื้มกันเป็นหยังดอก เดี๋ยวจูลี่ตัดขาที่หลังเด้อค่ะเด้อ เก็บซะก่อน โอ้หลายดอกเติบ โอ้บ่เห็นซ้ำ โทษด้วยค่ะ ใบไม้มันบัง โอ้ย โอ้ย ว้าว หลายโพดโพอีกแล้ววันนี้ หลายโพดโพบักโมบักแตงอีกแล้วล่ะบัดนี้ เอาเฮีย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  เฮีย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  โอ้ดอกนี่ ขา ยางใหญ่เลย อวบอวบ อวบอวบเลย ซุ้มนี่พับบ่อด้วยค่ะนี่พับบ่อ เห็นบ่ เกิดอยู่นำพับบ่อ โอ้ย เปิดหญ้าขึ้น เปิดเฟิร์นขึ้น ดอกอยู่ใต้เฟิร์น เอา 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 นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ เอา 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 หล่นตาอีกแล้ว หล่นตาอีกแล้ว หล่นอีกแล้ว มื้อนี้หล่นอีกแล้ว มีอีกบ่ มีอีกบ่ หล่นก็เอา หล่นก็เอาค่ะ แล้วเอาให้มันหมด <laughs> ไหนๆ มาแล้ว เอา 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 ยังอีกหลายอยู่นี่ เบิ่งอ่ะ นี่ขนาดหล่นตาแล้วก็ยังมีอีกหลายอยู่ เดี๋ยวจูลี่ก็ไปตัดขาอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อ จูลี่เก็บซะก่อน เก็บซะก่อนแล้วค่อยจะไปตัดขาอีกเทื่อนึง คือหลายแท้ล่ะเงอะ แฮงเลาะแฮงพ้อวันนี้แหม ปาดทิโท แฮงเลาะแฮงพ้อ แฮงเลาะแฮงหลาย แฮงเลาะแฮงพ้อ แฮงเลาะแฮงหลาย บ่มีหม่องใส่แล้วเด้อบัดนี้ โอ้ ดอกนี้แฮงคักแฮงแน่ค่ะ ดอกนี้ขาอวบขนาด ดอกนี้เด้นี่ ได้บ่ เอา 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 เหี่ย เอา เอา เหี่ย โอ้ย มีนั่นอีกดอกนึง นั่นอีกดอกนึง เดี๋ยวนะค่ะ ดอกนั้นเน่า ดอกนี้ใส่ได้เบิ่งทรงอ่ะ ป้าแห้งเลาะแห้งหลายบัดนี้ ดอกนี้ได้บ่ได้อยู่ พอแล้วบัดนี้ มือถือมือนั่นบ่ไหวแล้วพี่น้อง ล้นมือแล้วค่ะ จูลี่เอาตาไปไว้ข้างนอกแล้ว เพราะว่าตากันล้นแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ คุณเด้อค่ะ ตาก็ได้ ตาก็ล้น นี่เดี๋ยวจูลี่สิมา ตัดขาให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ คือสิรอบ่ไหวแล้วล้นตาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาตัดขากันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจูลี่ตั้งกล้องให้เบิ่งค่ะ ตัดมันแบบนี้ละโลดอ่ะ นี่ นี่ ขาก็เริ่ม เน่าแล้วเด้อนี่ดอกนี่ก็ได้ โอ้ดอกนี้อวดถึงนี่ เดี๋ยวไปล้างเอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้ขาเน่า นี่ก็ขาเน่า นี่ขาสั่นค่ะ นี่คือจูลี่เนี่ยขาสั่นนี่ อันนี้ก็ขาบ่ค่อยดีเบิ่งทรงอันนี้ นี่ แต่จูลี่ขาดีอยู่จูลี่ย่างมาหอดป่ามันอยู่ มีแต่ขา เห็ดนี่แหละบ่ดี ดอกนี้ค่ะอวบอวบ เน่าเด้อค่ะเด้อ โอ้โหนี่อวบคักค่ะนี่ อันนี้สวย นี่ นี่ดอกสวย ขาก็โอเคอยู่นี่นี่ดอกนี่ ขาใส่ได้อยู่ นี่สองดอกอยู่นำกันนี่ นี่ฝาแฝดเบิ่งทรงอ่ะ โอ้อวบอันนี้ค่ะอวบอันนี้เน่า อันนี้โอเคมองนี่ใส่ได้ มีฮอดเสียงกบเสียงเขียดแหมพี่น้อง เข้าป่าเห็ดก็ได้ นี่ก็เน่า เป็นหยังจุลี่จังว่าเน่ามันดิขามันดิเละๆเด้อค่ะพี่น้อง มันดิบ่กรอบ มันดิบ่แข็งกี่ดีนะแม่ จุลี่จับจุลี่รู้อยู่ พี่น้องเบิ่งซื่อๆนี่คือสิบ่รู้เนาะค่ะเนาะเบิ่งจุลี่ซื่อๆจุลี่จับจุลี่รู้ค่ะ ยามตัดจังซี่ คันมันเละๆนี่ แสดงว่าขามันเน่าโลด จุลี่เลยตัดยาวเนี่ยจักหน่อย เดี๋ยวพี่น้อง ลางคนก็สิว่าโอ้ยตัดเสียดายขาเห็ด พี่น้องก็สิว่าอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว นี่อันนี้เน่าฮอดดอกมันเด้อนี่นี่ เน่าฮอดดอก นี่ขางามอยู่ หาหม่องเสียบตาก่อนค่ะ มันสิได้บ่เหี่ย เฮ้ครบ เหี่ยบ่น้อ นั่น ให้เต็มตาจอก้อค่ะ แล้วจูลี่สิหว่านขามันไว้นำหมู่นี้เด้อค่ะ ให้มันได้ขึ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่ก็สิแนมอีกจักหน่อย ถ้าจะได้ตื้มกันอีก แนมเบิ่งทั่วแล้วล่ะค่ะ เบิ่งทรงคือสิส่ำนี้ คันแม่นย่างเลยไปอีกก็สิมีอีกอยู่ดอก คิดว่านะพี่น้อง แต่ว่าจูลี่ก็ล้นตาแล้วล่ะ บ่มีหม่องใส่แล้ว จูลี่คือสิส่ำนี้ดอกค่ะ โง่คืนบ้าน นี่ ล้นตาอีกแล้ว อย่างสวยเลย โชคหมานคือเก่าละมื้อนี้ หากินผู้เดียวก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ หากินผู้เดียวกะโชคกะหมานอยู่เด้นี่ นี่ บ่แม่นว่ามากับทีมงานโชคหมาน จูลี่มาผู้เดียวก็โชคหมานอยู่นี่ค่ะ <laughs> นี่เต็มตาจอก้ออยู่เก่าละค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิโง่คืนลงบ้านกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คันซั่นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง โง่คืนบ้านก่อนค่ะ บ่มีหม่องใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย